ซื้อสีอะไรดีตอน
วิธีซ่อมผนังร้าวหลังแผ่นดินไหว
ครับสวัสดีครับพบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยครับโอ้โหวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็น
สวัสดีครับ ครับผม
อาจารย์โหน่งนี่เองนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
พี่โหน่งของเราเนี่ยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ
จากบริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยจำกัดนี่นะครับ
เนาะ เป็นกูรูกูรูเลยฮะเป็นกูรู
เป็นกูรูกูรูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนาะในการซ่อมแซมผนังแล้วก็ทาสีด้วย
ใช่ครับ
นี่
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยบ้านของผู้ชมหลายๆคนนะครับรวมทั้งคอนโดของผมด้วยเนี่ยก็เกิดปัญหาแตกร้าวขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็ต้องซ่อมทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องซ่อมยังไงหรือว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะอันตรายถึงโครงสร้างหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นแค่สถาปัตย์ที่มันเสียหายนะครับ
อืม อืม
ครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่าให้กันฟังในเรื่องที่เราจะเล่าทั้งหมดเนี่ยครับมันจะมีสามตอน
อืม อืม อืม
อ่าตอนนี้นะครับเป็นเรื่องของผนังร้าวนะครับตอนถัดไปจะเป็นเรื่องของยิปซัม
อืม อืม
นะครับการซ่อมยิปซัมเช่นฝายิปซัมที่มันถล่มลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของกระเบื้อง นะฮะแล้วก็อาจารย์โหน่งก็จะอยู่กับเราทั้งทั้งสาม อี พี เลย
ฟังเกริ่นมาแล้วสามตอนนะครับแต่ก่อนที่ผู้ชมทางบ้านจะไปฟังนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานซื้อสีอะไรดีด้วยนะครับ
ก็ต้องถามพี่โหน่งครับ
ครับ
รอยร้าวอะครับที่บอกว่าเรามีรอยร้าว อันไหนแบบไหนอันตรายแบบไหนไม่อันตรายเนี่ยเราจะวิเคราะห์กันได้ยังไงฮะ
สิ่งแรกนะครับสำคัญเลยอย่างที่คุณหมีบอกก็คือว่าเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอผลกระทบจากแผ่นดินไหว
อืม อืม
นะครับเบื้องต้นเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเองที่มีทีมงานแล้วไปสำรวจที่หน้างานเองเนี่ย
อืม
อ่าฮะแล้วก็จะหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาเนี่ยครับเราต้องมาสังเกตแล้วก็แบ่งประเภทของรอยแตกร้าวก่อน
ครับ
อืม
โอเครอยแตกร้าวมันก็จะมีทั้งเป็นรอยแตกร้าวธรรมดาทั่วไปกับรอยแตกร้าวโครงสร้างที่มันอาจจะจำเป็นต้องให้วิศวกรเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
อืม
ฮะ
หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็เลยขอแบ่งประเภทของรอยแตกร้าวเนี่ยอาคารเนี่ยเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะครับ
ครับ ครับ
รอยแตกร้าวตัวแรกนะครับเราเรียกว่ารอยแตกร้าวเส้นผมหรือ hairline crack รอยแตกร้าวลายงาทั่วไป
อ่าคล้ายๆรอยรอยรอยแตกลายงา
ใช่อันนี้เป็นรอยแตกร้าวผิวซึ่งจริงๆมันอาจจะมีก่อนแผ่นดินไหวก็ตาม
อ่า
อืม
ฮะ
นะครับก็ได้แต่บางครั้งเนี่ยพอแผ่นดินไหวเสร็จเนี่ยเราเริ่มอาจจะไปสังเกตกันมากขึ้นเห็นกันมากขึ้น
ครับ ฮะ
นะครับโอเคไอ้ตรงเนี้ยเป็นรอยแตกร้าวที่เราคิดว่าเป็นรอยแตกร้าวที่ไม่เป็นอันตรายหรืออันตรายที่ต่ำที่สุดเลย
ครับ
นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องแก้ไขเพราะไม่งั้นเนี่ยรอยตรงนั้นเนี่ยน้ำซึมน้ำเข้าไปมันอาจจะส่งผลกระทบกับงานสีในอนาคต
อืม
ครับ
แบบแรกนะครับรอยแตกร้าวลายงาน
อืม
ครับก็ไม่อันตรายเท่าไหร่
ใช่ แบบที่สอง เราดูลักษณะของรอยแตกอันนี้มันเป็นรอยแตกร้าวแนวตั้ง
อืม
ครับ
อ่าระดับความอันตรายมันจะเป็นอยู่ในช่วงของต่ำถึงปานกลาง
อืม
อ่าไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถพบได้ตามกำแพงถามว่าแนวตั้ง มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากลักษณะคานด้านบนนะครับ
ครับ
มันแอ่นตัวพอมันแอ่นตัวไอตัวกำแพงของเราอ่ะมันเป็นตัวรับคาน
อ่า
อืม
มันก็มันก็ปริออก
นะครับ ใช่แต่ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกอันตรายต่ำถึงปานกลางแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันแค่ที่ผิวไม่เป็นไร
อืม
ครับ
แต่ถ้าลักษณะมันกว้างมากๆมัน
อืม
ครับ
กว้างมากๆมากกว่าห้ามิล
อ่าวัดกันที่ประมาณสักห้ามิล
อัด ใช่แล้ววันนี้ ที เอ มีอะไรมาอวดนิดนึงนะครับอ่าเป็นแผ่นวัดความกว้างของรอยแตกร้าวนะครับ
ครับ
อืม
ปกติเนี่ยช่างเทคนิคของ ที โอ เอ เนี่ยหรือหลายๆคนเนี่ยก็ เอาไปใช้ในลักษณะของการวัดที่ดูว่าความกว้างของรอยแตกร้าว
ครับ
ดูว่ามันแตกเพิ่มเติมไหมตัวนี้จะเป็นแผ่นในลักษณะที่มีขนาดของรอยแตกร้าวเกิดขึ้นความกว้างของรอยแตกนะครับความกว้างจะมีหลายมิลลิเมตร
อืม อืมผู้ชมก็จะเห็นเลยว่ามันจะมี กว้างแค่ไหนอืม
ก็คือถ้าเกิด ถ้าเกินห้ามิลเรียกว่าไม่ดีแล้ว
ใช่ต้องติดต่อผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนี่คือวิศวกรอะไรอย่างนี้
ใช่มาตรวจสอบหรืออะไรพวกนี้
ครับ
อืม
นะครับอ่ะแบบที่สามนะครับเป็นรอยแตกร้าวแนวนอน
ครับ
ไอ้ตัวนี้เราอยู่ในกลุ่มของอันตรายสูงแล้ว
อืม
ครับ
อ่ามันเป็นลักษณะแนวนอนพาดจากซ้ายไปขวาให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบด้วย
ครับ
นะครับ สุดท้ายเป็นรอยแตกร้าวเฉียง
ครับ
เฉียงจากเสาด้านบน แล้วก็มาคานด้านล่าง
ครับ ครับ
และเฉียงในระดับ สามสิบถึงเจ็ดสิบ องศาซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ว่าแผ่นดินไหวเกิดการทรุดตัว
ครับ
สมมติว่าการทรุดตัวของ
อ่า
เสาลงมาที่ฐานรากไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
สมมติอันนี้มันทรุดเยอะกว่ามันดึงรั้งของผนังไป
ครับ
ตัวนี้จะเป็นอันตรายสูงสุดเลย
ผมถามพี่หนงเพิ่มครับ ที่พบเจอเนี่ยรอยแต่ละที่วิ่งออกจากวงกบหน้าต่างเนี่ยวิ่งเหมือนกับ
อ่า
วิ่งเฉียงเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย เราจะดูได้ยังไงว่าอันตรายหรือไม่อันตรายครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณหมีหลายๆคนบอกว่าเอ้ยไปได้ฟังพี่โหน่งบอกว่าเฮ้ยรอยแตกร้าวเฉียงมันอันตราย
ครับ
แต่ถ้าเฉียงในมุมของขอบวงกบประตูหน้าต่างเราถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอะไรครับเวลาขอบวงกบประตูหน้าต่างมันเกิดจากวัสดุสองชนิดที่มันหดตัวไม่เท่ากัน
อืม
ครับ
มันเกิดจากวงกบไม้หรือวงกบอลูมิเนียม
ฮะ
กับผนังปูน
อืม
อันเนี้ยในลักษณะของการทำงานเนี่ยถ้าเขาเทาทำเสาเอ็นน่ะทับหลังเนี่ย
ครับ
ไม่ดีเนี่ยไม่ได้ค้ำมันไว้เนี่ยมันจะเกิดแตกเฉียงเฉียงไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถแก้ไขเองได้อัน
อืม
ครับ
นี้ไม่อันตรายเลย
อันนี้ไม่อันตรายครับ
เป็นปกติทั่วไปถึงแม้กระทั่งว่ามันเฉียงนะ
ครับ ครับ
ตามขอบมุมวงกบไม่อันตรายคือทั่วไปจะเจอ
อืม อืม
ครับ
นะครับ
ทีนี้ เราก็จะมาดูวิธีการซ่อมกันเนาะ
อืม
พี่โหน่ง ผมเข้าใจว่าการซ่อมเนี่ยมันจะมีวัสดุที่เรียกว่าก่อนจะทาสีใช่ไหมครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าวัสดุอุดโป๊หรือวัสดุซ่อมแซมผนังซึ่งวัสดุพวกนี้ มันใช้งานเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยมันมีอะคริลิกฟิลเลอร์อะคริลิก sealant ซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยครับพียูโฟม
แบบแกลลอนแบบหลอด
มีแบบแกนร้อนบ้างหลอดบ้าง
อืม
งงครับไม่รู้จะซื้อตัวไหนไปซ่อมบ้านดี
อืม
อืม
ก็เลยอยากจะให้ทางพี่โหน่งเนี่ยมาชี้แจงให้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเอ๊ะ รอยแตกร้าวแบบไหนเหมาะกับวัสดุอุดโป๊แบบไหนครับ
โอเค
อืม
อ่า
นะครับอ่าอย่างที่บอกครับจากประสบการณ์ที่ไปสำรวจมาและจากประสบการณ์ที่หน้างานเนี่ยผมก็เลยมาขอแบ่งประเภทของรอยแตกร้าวจากขนาดแล้วกัน
ครับ
อืม
อ่า
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปที่วัสดุที่เอามาใช้
ครับ
นะครับขนาดแบบแรกคือรอยแตกร้าวขนาดเล็กหรือรายงานที่เรากำลังพูดแบบแรกคือว่าไม่เป็นอันตราย
ครับ
อืม
ครับ
นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรอยแตกร้าวแค่ที่ผิว
อืม
ไม่ได้ไปที่โครงสร้าง
ฮะ ครับ
นะครับกระบวนการสินค้าของ ที โอ เอ ที่มีอยู่เนี่ยเป็นรอยแตกร้าวที่ ไม่มีผลกระทบจากโครงสร้าง
อืม
ครับ
นะครับเราสามารถแก้ได้ตัวแรกเป็นรอยแตกร้าวรายงาน
อืม
ฮะ
นะครับไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะใช้เป็นประเภทพวกอะคริลิกฟิลเลอร์หรือสีโป๊อ่า
อ่า
โอ้หอม
สำเร็จรูปทั่วไป นะครับ
อะคริลิก filler นี่ตลาดเขาจะเรียกว่าสีโป๊
อ่า
หรือ wall putty
ใช่หรือบางคนก็อาจเรียก DAP
เนี่ย
อ่าแดปโป๊
หลอดหรืออะไรเงี้ยแต่คนละอย่างกันแต่ตัวเนี้ยเรียกว่า wall putty
อืม
นะครับซึ่งจะมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่นะ
ครับ
อืม
อ่าไอตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจใหญ่สุดของ
ฮะ
อ่า
เรา
ในในกระป๋องนี่มี เกียงโป๊ยด้วยนะ
ดี ไอ วายเลย
ดี ไอวาย
นะครับเปิดมาก็จะมีเกียงโป๊แถมให้แล้วก็สามารถไปไปโป๊ได้เป็นลักษณะตัวนี้ก็จะมีตัวแรกอันนี้รอยแตกร้าวขนาดเล็กรอยแตกร้าวรายงาน
ฮะ
อืม
อ่าทีนี้ ถ้ามันเริ่มใหญ่ขึ้น ยังไงดีฮะ
อ่า ถ้ามันใหญ่ขึ้นก็จะประเภทที่สองแล้วประเภทที่สองเนี่ยเราขออนุญาตเรียกว่าเป็นกลุ่มวัสดุอุดโป๊ประเภทพวกรอยใหญ่รอยใหญ่เนี่ยจะใช้พวกกลุ่ม
ครับ
sealant
อืม
ครับ
อาจจะเป็น sealant ในรูปแบบของอ่าเป็นกระป๋องหรือเป็นหลอดนะครับตัวแรกจะเป็นกลุ่มอะคริลิก sealant
อืม
ขออธิบายความหมายของคำว่า sealant นิดนึง
ครับ
sealant เนี่ยเป็นวัสดุ ที่ยืดหยุ่นนะครับรองรับในจุดที่ขยับเขยื้อนขยายตัวได้
อืม
ลักษณะเวลามันแห้งแล้วเหมือนยางลบอะครับ
ครับ
อืม
อ่ามันจะดึงดึงนะ
อ่ามันจะยุ่นยุนมันจะยุ่นยุนอ่า
หยุดหยุด ครับ
ตัวแรกที่เราอยากจะแนะนำเป็นรอยแตกร้าวที่สำหรับร่องที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ
มากกว่าหนึ่งมิลแต่มันอยู่ในช่วงของ สองถึงห้า มิล
อืม
อ่าตัวนี้เราจะใช้ประเภทพวกอะคริลิกที่เป็นตัวแรกก็คือ ที เอ สามศูนย์สอง อะคริลิก sealant หรือถ้าที่คุณหมีบอกเลยถ้ามันเป็นขอบมุมวงกบประตูหน้าต่างอัน
อืม
ครับ
นี้ก็กลุ่ม sealant เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็น ที เอ สามศูนย์สาม อะคริลิก sealant
ครับ
อืม
พี่สามศูนย์สองจะ
พี่สามศูนย์สองเป็นแกลลอน
อ่า อ่าน้องสามศูนย์สามเป็นหลอด
เป็นหลอด
ครับ
อ่าที่ไปยิงเข้าไป
ก็คือ
ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดสามศูนย์สองเนี่ยมีแต่สีขาวแต่ถ้าเป็นหลอดเนี่ยมีหลายสีให้เลือก
สีขาว ใช่
อ่า
ตามขอบวงกบเนี่ยเขาใช้ตรงนี้
คือคือตัวนี้ครับมันเป็นเขาเรียกว่ายืดหยุ่นได้ถูกไหมฮะแล้วมันก็จะ
ใช่เป็นอะคริลิก base
นุ่มๆแต่ถ้าอย่างตัวเมื่อกี้อะคริลิกฟิลเลอร์เนี่ยจะแข็งๆคนละแบบกัน
ใช่จะแข็ง จะแข็งนะครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
ยุนยุน นิ่มๆเหมือนยางลบซึ่งมันอยู่ในกลุ่มของ
ครับ
sealant หลายๆคนเห็นเป็นหลอดๆเนี่ย
อืม
เข้าใจว่ามันเป็นซิลิโคนไม่ใช่ต้องไปดูดีๆว่าจริงๆมันเป็นอะคริลิก sealant ถ้าเป็นซิลิโคนชื่อเต็มๆเขาเรียกซิลิโคน sealant
อืม
ซึ่ง ที โอ เอ มี
อืม
ครับ
นะครับแต่กลุ่มของซิลิโคนต้องบอกไว้อย่างนี้ซิลิโคนคือทาสีไม่ติด
อืม
แต่วันนี้เรากำลังจะคุยลักษณะงานที่มันมีความจำเป็นจะต้องทาสีทับมัน
อืม
นะครับไอตัวที่สองจะเป็นตัวกลุ่มของอะคริลิก
ครับ
sealant
อืม
ก็เรียกว่ารอยแตกขนาดใหญ่ขึ้น <coughs> ไซส์ก็คือ สองถึงห้า มิลประมาณนี้
อืมอืม
ใช่ครับ
เห็นว่ามันมีรอยแตกใหญ่กว่านั้นอีก
เออแล้วใหญ่กว่านี้ล่ะ
นะฮะใหญ่กว่านั้น หรือว่ามันจะเป็นลักษณะของเดี๋ยวนี้คอนโดนะครับ มันก็สร้างด้วย precast เขาเรียกว่ารอยต่อแผ่น
อืม
precast มันพอแผ่นดินไหวมันก็เริ่มฉีกไอ้ตัวตัวยึดเก่ามันก็หลุด
อืม
รอยต่อแผ่น precast บ้าง หรือว่า รอยที่ใหญ่ขึ้นบ้าง อันนี้มันจะมีตัวที่ดีกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็นลักษณะของรอยต่อระหว่างโครงสร้างอย่างที่คุณหมีบอกก็คือว่าเป็นผนังของ precast ที่มันจะเป็น ในแนวร่องของรอยต่อประมาณสักหนึ่งเซน
ครับ
นะครับหรือรอยแตกร้าวขนาดใหญ่มากๆห้าเซนไอ้ห้ามิลถึงหนึ่งเซนเนี่ยเราจะใช้กลุ่มประเภทพวก
ครับ
sealant เหมือนกันแต่ประเภทของ sealant เนี่ยจะคุณภาพ สูงกว่าเมื่อกี้
อืม
ครับ
เมื่อกี้จะเป็น sealant ประเภทอะคริลิก
อืม
แต่ตัวนี้จะเป็น sealant ประเภท พี ยู
อืม
อ่า
อ่า
ก็คือ พี ยู หรือ Polyurethane มันจะถือว่า
ยืดหยุ่นสูงกว่า
ยืดหยุ่นสูงกว่า แล้วก็เกรด เกรดของวัสดุมันจะเจ๋งกว่าดีกว่า
ดีกว่าแล้วก็ การยุบตัวจะน้อยกว่า
ครับ
อืม
นะครับการยุบตัวซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นกับคือเขาไว้ใช้กับโครงสร้างอยู่แล้วพอแผ่นดินไหวเนี่ยเวลารอยต่ออย่างที่คุณหมีบอกครับมันขยับเขยื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะปีมันอาจจะหลุดล่อนลงไปเราก็ใช้ตัวเนี้ยไปลักษณะของเติมและซีลตรงนี้ได้
ครับ
นะครับและตัวนี้ก็ยังเป็นกลุ่ม
อืม
sealant ที่สามารถทาสีติดได้ด้วย
ครับ
อืม
นะครับ
คือ พี ยู Sealant เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวที่เขาไว้ยิงแผ่น precast ของเวลาสร้างตึกอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้แหละ เพราะเราก็เอาตัวนี้ไปซ่อมขนาดใหญ่หรือซ่อม precast ถูกไหมฮะ
ใช่ลักษณะของสินค้ามันเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นในรูปแบบของโปรยูสนะครับที่ใช้ในปริมาณมากๆนะครับเป็นลักษณะของหลอดที่เป็นไส้กรอกตรงนี้
ครับ
อืม
แต่ถามว่ามันมีลักษณะที่มันเป็นหลอดเล็กๆมีไหม
อืม
ก็มีนะครับเป็นลักษณะนี้อันนี้เรายกตัวอย่างเป็นหลอดใหญ่มาใช้กับปืนยิง
ครับ
sealant ใช้คู่กับปืนยิง sealant
ครับ
นะครับ
เราก็เห็นว่าในท้องตลาด พี ยู เอ มีสินค้าใหม่ชื่อ เอ็ม เอส Sealant คล้ายๆกันกับตัวนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าดีกว่าพัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมาอีก
ก็ ใช่ก็เป็นลักษณะของการสินค้าที่พัฒนาขึ้น Modify Sealant นะครับก็จะเป็นสินค้าใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าที่มีจุดเด่นก็คือลักษณะของสามารถปล่อยเปลือยได้นะ
อ่ะ
อืม
ครับไม่มีเรื่องของ color change ไม่มีลักษณะของเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ในบางจุดนะครับที่มันพื้นผิวที่ไม่แห้งสนิทเราสามารถซีลซ่อมไปในบริเวณพื้นผิวที่ชื้นได้
อืม อืม
นะครับไอตัวนั้นจะเป็น เอ็ม เอส Sealant หรืออ่าอ่าเป็น Modify Sealant หรือหลายๆคนที่เขาเรียกกัน
ครับ
มีมีมีคำถามครับพี่โหน่งถ้าเกิดเอ่อ เอ่อลูกค้าบอกว่าหรือว่าหน้างานเขาบอกว่าใช้ตัวเนี้ยสองถึงห้ามิลได้ไหมมันมันเมื่อกี้เราแนะนำว่าห้าถึงสิบมิลนะห้าห้าห้ามิลถึงหนึ่งเซนใช่ไหม
ได้ ใช้ได้
เราบอกเฮ้ยลูกค้าบอกมีตังค์อ่ะแต่ขอใช้อันดีไปเลยได้ไหมสองถึงห้ามิล
ได้ ได้ครับ
ได้
ได้
ก็คือยิ่งดี
ยิ่งดีเลย
ยิ่งดี
มันจะมีอีกปัญหาหนึ่งครับที่ใหญ่กว่าไอ้รูเมื่อกี้ก็คือปูนมันหลุดลงมาเป็นแบบเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ
เจอเจอ เจอ
ในภาพข่าวเยอะเลย
เจอเยอะเลยหลายๆคนก็กังวลด้วยเฮ้ยมันจะนู่นนี่แต่สิ่งที่เราไปดูหรือไปเห็นแล้วเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันคือให้ตัวมันขยับแต่วัสดุที่เราไปก่อสร้างเราเน้นความแข็งแรง
ครับ ครับ
อืม
ครับ
อ่าเราเน้นความแข็งแรงมันแข็งมันแข็งพอมันแข็งมันไม่ให้ตัวพอมันขยับมันก็เลยไอตัวชั้นที่ฉาบมันหลุดล่อนไอตัวเนี้ยมันเรียกว่าปูนกระเทาะ
อืม อืม อืม
ครับ
อ่ามันก็จะมีกระเทาะบางจุดสมมุติว่ารอยแตกเสร็จเออโอเคผิวมันล่อนออกจากชั้น
อืม
ปูนก่อเป็นชั้นปูนฉาบไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องฉาบซ่อม
อืม
เราจะไปใช้ประเภทพวกตัวโป๊โป๊ให้มันโปะโปะหนาหนาไม่เหมาะ
อืม
ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องใช้เป็นลักษณะของปูนซ่อมอืม
อืม
ครับ
ไอ้ปูนซ่อมมันก็มีหลายแบบบางคนก็บอกว่าพี่น้องเอาปูนทรายผสมน้ำธรรมดาฉาบซ่อมไปได้ไหม
อืม
คือลักษณะพวกนี้นะครับมันเป็นลักษณะของที่งานซ่อมแซมเราอยากให้มันมีการยึดเกาะที่ดีมัน
ครับ
อืม
ให้มีกำลังได้สูงในการรับแรงของมันในอนาคตด้วยนะครับ
ฮะ
เราก็เลยอยากจะแนะนำประเภทพวกปูนเขาเรียกปูนซ่อมสำหรับโครงสร้างหรือเขาเรียกปูน
ฮะ
repair mortar
ครับ
บ้าง
หรือลักษณะโดยทั่วไปที่เราอยากให้มีการยึดเกาะระหว่างผิวเดิมกับผิวใหม่เราอาจจะใช้ปูนทรายแต่เพิ่ม
ครับ
admixture ก็คือว่าน้ำยาประสานคอนกรีต
อืม
อ่
อ่า
ยิ่งเอเจนต์นี่เอง
า
ใช่เป็นน้ำยาประสานคอนกรีตใส่เข้าไปในปูนทราย
ครับ
อืม
ช่วยในลักษณะของเสริมการยึดเกาะ
อืม
ครับ
ในลักษณะของแนวหลุมแนวลึกที่เราซ่อมหนาๆนะครับไปตรงนี้ที่ปูนกระเทาะแต่บางทีถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมเจอบางจุดที่มันเป็นโพรง
ครับ ครับ
อืม
มันลึกมากๆเลย
ครับ
เออ
เรามีตัวช่วย
ครับ
มุมด้านนู้นเลย
อ่ามาด้านนู้นอ่าเตรียมไว้แล้วนี่
อ่า มีแบบ
คือบางทีเราฉาบซ่อมไปอ่ะ
พระเอกพระเอก
มันยุบหายมันยุบหาย
ใช่ใช่
อ่าฮะไอตัวเนี้ยมันจะเป็น คิว เอ พี ยู Foam
โป
นะครับในกรณีมันเป็นหลุมลึกๆหรือเป็นร่องที่
อ่า
มากๆเนี่ยเราใช้ไอตัวเนี้ยฉีดไปก่อนเพื่อเป็นลักษณะเติมเต็มร่อง
ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็สามารถแก้ไขงานสีจะโป๊จะฉาบอะไรก็ว่ากันไป
คือเอาคัตเตอร์กรีดให้มันเรียบแล้วก็
ใช่ลักษณะเวลาเราฉีดไปเนี่ยถ้าให้ดีนะครับพื้นผิวอะจะต้องมีความชื้นอยู่บ้างคล้ายๆพรมน้ำไอ้ตัวเนี้ยมันเจอน้ำมันสู้ไง
ครับ
อ๋อ
อ่ามันจะฟูแล้วเวลาเราฉีดไม่ต้องฉีดเต็มร่องนะ
ครับ
ฉีดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่
ครับ
อ่าฮะให้
า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเขย่าเขย่าแบบที่คุณหมีเนี่ยแหละไอ้คุณหนุ่มเนี่ยแหละฉีดนั่นไป
เขย่า
แล้วก็ฉีด
อ่า
ผมน้ำนิดนึง
อ่าฉีดไปในร่อง แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันจะฟูขึ้นมาเต็มเอง
อ่า
ถ้าฉีดไปเต็มที่แรกเลย มันฟูกันแล้วก็เสีย
อ่า ต้องบอกว่าเป็นสินค้านวัตกรรมเมื่อสักห้าถึงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโหตัวนี้เป็นพระเอกของงานร่องงานรูเลยนะ
ครับ
ใช่
ครับ
อืม
นะ
เรามาสรุปว่าวัสดุอุดโป๊เนี่ยมันก็มีสำหรับสี่ระดับความพังเนาะ
ใช่
อ่า
ลักษณะลักษณะของรอยแตกร้าวที่เจอ
ครับ ลักษณะของรอยแตกร้าว
อ่า
นะครับง่ายสุดก็ทบทวนมาว่ารอยแตกลายงาเล็กๆนะครับ
ใช่ acrylic filler
ครับ
แห้งเร็วขัดง่ายอ่าตัวนี้รายงานเลย
อ่า แล้วก็รอยต่อใหญ่ขึ้นมาหน่อยสองมิลถึงห้ามิล
นะครับ อ่าฮะผมช่วยนะครับ
คือพี่สามจุดสองกับสามจุดสาม
ใช่พี่สามศูนย์สองน้องสามศูนย์สามตัวนี้จะเป็นกลุ่ม acrylic sealant ที่มีความยืดหยุ่นคล้ายๆยางลบกลุ่ม
ครับ
sealant นะครับอันนี้แบบที่สอง
ครับ แล้วก็แบบที่สามคือ ห้ามิลถึงหนึ่งเซน
ใช่
หรือไม่ก็พวกรอยต่อของแผ่นพรีคาสอย่างนี้
ต่อโครงสร้าง precast ใช่
เริ่มเป็นไส้กรอกแล้ว
อาจจะเป็นไส้กรอกอันนี้จะเป็น พี ยู Sealant
พี ยู Sealant ครับ
นะครับพี ยู Sealant
แล้วก็ถ้าเกิดเราจะซ่อมผนังปูนหลุดร่อนนะฮะก็
อ่าอันนั้นประเภทซีเมนต์เลย
อ่ะ repair mortar นะครับหรือไม่ก็เอา
ครับ
bonding agent เป็นตัวเชื่อม
bonding agent ผสมปูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้ามันเป็นหลุมเป็นโพรงก็ใช้ตัวนี้เติมเต็ม พียูโฟ
ครับ พอเราอุดโป๊เสร็จแล้วเราต้องทา
ครับ
อ่าแนะนำสีที่ส่วนมากเป็นงานคอนโดเนาะแล้วก็ส่วนมากเป็นงานภายในใช่ไหมครับแนะนำยังไงดีฮะ
อย่างที่บอกครับลักษณะถ้าเราไปซ่อมงานภายในนะครับเราก็
ครับ
solution งานสีเราก็จะมีหลังจากนั้นหลังจากเราซ่อมผิวอะไรเรียบร้อยทำความสะอาด
อืม
นะครับเราก็มาต่อด้วยระบบสีซึ่งแล้วแต่นะครับอาจจะถือโอกาสเปลี่ยนรุ่นของสีสเปคสีที่ต่างไปจากเดิมแล้วแต่ห้องเราอะไรเงี้ยครับกระบวนการมันมีสองกระบวนการหลังจากนั้นก็คือทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีทับหน้าบางคนอาจจะเลือกใช้สีทับหน้าตามรุ่นและเกรดของเดิมของโครงการที่กำหนดก็ได้
ครับ ฮะ
นะครับหรือถ้าเราอยากจะแนะนำ first step แรกคือรองพื้นในกรณีงานภายใน มีข้อจำกัดเรื่องกลิ่น
อืม
นะครับคนอยู่ไปแล้วโอกาสที่จะไปกระทบกระเทือนกับ
ไม่อยากได้กลิ่น
คน อ่า
ไม่อยากเหม็น
ทั้งห้องเราทั้งห้องข้างๆจะมา
เรามี ใช่
บ่นว่าได้
เรามีเรามีรองพื้นอ่าเราเรียกรองพื้นอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ที โอ เอ Hydro Quick เป็นรองพื้นเนื้อสีขาวเป็นสูตรน้ำไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ
อืม
นะครับตัวนี้เป็นรองพื้นทาจำนวนหนึ่งเที่ยว
อืม
แล้วก็มีสึกมีอีกตัวใช่ไหมพี่โหน่งก็คือรองพื้นปูนเขาเรียกปูนเก่าดูลาคลีน
ใช่เป็นรองพื้นปูนเก่าดูลาคิน
ครับ
อ่าที่เป็นลักษณะเนื้อสีน้ำนมแต่เวลาทาไปแล้วเนื้อใส
ครับ
อืม
นะครับก็จะเป็นสอง option ที่เลือกในกรณีสูตรน้ำ
อืม
ถ้าทับหน้าครับถ้าทับหน้าไม่อยากได้กลิ่นไม่อยากเหม็น
โอเคถ้าเป็นรุ่น top รุ่น
อืม
อ่า ultra premium ของ ที โอ เอ ก็จะมี Super Shield Duraclean A plus
อืม
นะครับอ่าไอตัวนี้ก็เน้นเรื่องของ
อ่าครับ
Low วี โอ ซี นะครับแล้วก็เน้นเรื่องของ
อืม
ทาไปแล้วก็สองชั่วโมงเข้าอยู่ได้เลย
สองชั่วโมงเท่านั้นนะ
อืมครับแล้วก็ถึงจะมีอีกตัวหนึ่งคือออร์แกนิกเป็นรุ่นท็อปเลย
ในกรณี อ่า ถ้าในกรณีที่เป็น
อยากได้ top ของ top ของ top
อยากได้เป็นลักษณะอีก part หนึ่งที่เป็นลักษณะ
อ่า
plant based หรือเป็นลักษณะสีที่ผลิตมาจาก
อืม
สารเคมีน้อยใช้จากสารเคมีจากธรรมใช้จากธรรมชาติ
รักโลก
นะครับรักโลกนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น ที โอ เอ Organic Care
อืม
เป็นสีภายในเกรดสูงอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
นะครับเป็น option ให้เลือก
ก็คือกลิ่นอ่อนน้อยพอกันเลย
พอกันเลย
ครับ
อืม
นะครับเป็นเกรดสูงในการทั้งคู่
อันนี้ก็คือสำหรับบ้านที่ซ่อมคอนโดภายในนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ฝากสำหรับพวกนิติบุคคลหรือเจ้าของโครงการนะครับที่ต้องซ่อมภายนอก
โอ้มีภายนอกแตกด้วย
ต้องซ่อมภายนอกส่วนมากก็เป็นอาคารสูงเนาะ
ใช่ครับ
ฮะแนะนำระบบสียังไงดีฮะ
ก็ถ้าเป็นระบบสีหลังจากเราซ่อมรอยแตกร้าวด้วยทั่วไปนะครับจุดใหญ่ๆเนี่ยหลายๆนิติเนี่ยก็มีการซ่อมแซมไปเบื้องต้นก่อนนะครับแต่มันอาจจะถึงในจุดที่ว่าเอ้ย
อืม
renovate ครั้งใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ปกติเรามี
ครับ
primer นะครับที่เสริมการยึดเกาะนะครับระหว่างพื้นผิวเดิมกับพื้นผิวใหม่
ครับ
อืม
รองพื้นเราเรียกว่ารองพื้นอเนกประสงค์ตัวนี้เราจะแนะนำเป็นรองพื้น ที โอ เอ Quick Primer นะครับเป็นเนื้อสีขาวที่
ครับ
อืม
เสริมการยึดเกาะ
ครับ
นะครับเป็นตัวปรับสภาพพื้นผิวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาสีทับหน้าเกรดสูงได้เลย
อืม
ครับก็คือซูเปอร์ชิลเป็นต้นเกรดสูงก็
นะครับ ใช่
ตึกสูงก็ต้องอย่างนี้นะซ่อม
ใช่เพราะโดยส่วนใหญ่ในลักษณะงานภายนอกอาคารสูงจะใช้เกรดสูงก็คือรุ่นที่เราแนะนำเป็นสีทับหน้าภายนอกเกรดสูงสุดก็คือ Super Shield
อืม
ครับ
นะครับ
โอ้วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับพี่โหน่ง แต่ว่ายังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องยิปซัมฝ้ายิปซัมกับเรื่องของกระเบื้องห้องน้ำที่มันอาจจะ
อืมอืม
ร้าวแตกลงมานะครับ
อืมอืม
นั้นก็ถ้า ผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะครับอยากซื้อสีอยากซื้อสีโป๊วัสดุอุดโป๊ทุกตัวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยซื้อได้ที่ไหนคุณหนุ่ม
ครับแหมเข้าสู่ช่วงฝากร้าน <laughs> ก็ทุกสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุดโป๊กเคมีก่อสร้างต่างๆรวมไปถึงสีรองพื้นสีทำหน้าที่ที่อาจารย์โหน่งของเราฮะคุณหมีแนะนำขึ้นมาเนี่ยครับมีที่โฮมเพนทั้ง สิบหก สาขาหรือสามารถติดต่อทางช่องทางออนไลน์ช่องทาง call center ได้ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับก็ ทุกอย่าง ราคาส่งตั้งแต่ถังแรกนี่
ครับ
อืมเยี่ยมมาก
แล้วก็มีโปรพิเศษในช่วงนี้นะครับ
อืม
ส่งฟรี ทั่วกรุงเทพนะครับเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งให้ทั้งกรุงเทพเลย
เท่านั้นเอง ถือว่าช่วยช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบอืม
ครับผมวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย